สวัสดีครับ ต่อไปก็คือการเลือกขนาดสายของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอุปกรณ์โคมต่างๆเนาะต่อจุดเนี่ยมันโคมหลอดไส้ก็ดี โคมจะเป็นโคมฟลูออเรสเซนต์ก็ดี หรือจะเป็นอะไรต่างๆแล้วแต่มันมีขนาดที่กินไฟน้อย แต่ผมอยากจะให้เดินสายขั้นต่ำเนี่ย ทุกทั้งบ้านนะครับผมว่าเป็นสายขนาด 2.5 นะครับ 2.5 square มิลนะครับ ราคากับ 1.5 ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ราคาต่อเมตรก็บาท 2 บาทนะครับ อยากจะให้เดินเป็นขนาดเดียวกันไปเลย ความจริง 1.5 ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ใช้เป็น 2.5 เพื่ออนาคตเราจะใช้เป็นหลอดต่างๆ หรืออะไรต่างๆได้ มันก็สะดวกแล้วก็ไม่ต้องเป็นการเปลี่ยนเดินท่อใหม่นะครับ นี่ผมก็ไปดูใน ตารางโหลดว่า ผมไปดูที่ว่าโคมฟลูออเรสเซนต์เนี่ยสมมติเราใช้เป็นดับเดียวหรือ 2 ดับแยกแล้วใช้ประมาณ 2 แอมป์กว่า 2 แอมป์กว่า เรามาดูที่ว่าสาย 2.5 รับได้กี่แอมป์นะครับ ก็คือตัวรับได้ถึง 21 แอมป์ที่เดินในท่อนะสายแกนเดียว สายแกนเดียวนะครับในท่อ ถ้าเดินในอากาศนะครับ ถ้าเดินในอากาศตัวนี้ 2.5 จะอยู่ที่ 29 แอมป์ 29 แอมป์นะเดินลอยๆครับ เดินลอยอากาศ แต่เราเดินในท่อเนี่ยเดินในท่อสายแกนเดียวนะครับ นี่โค้ดเขาก็คือตัว IC01 นะครับ เดินในท่อเป็นสายแกนเดียวนะครับนี่สาย 2 แกนมีเปลือกฉนวนหุ้มนะครับ นี่ก็ได้ 21 แอมป์ก็ใช้เป็นตัวนี่นะฮะตัวสาย 2.5 เพราะฉะนั้น2คูณ2.5 บวกกาว 1 เส้น ใช้ท่อขนาดท่อ 4 หุนนะครับ วิธีการคิดสายนะครับ อาจจะเป็นบางคนก็ต่าง 5 บาท 10 บาท ก็อาจจะ เอาสาย 1.5 สายอะไรอ่ะสาย VFF VAF อะไรไปดึงแล้วก็มันไม่เหมาะสมนะครับ ก็เดินเราเดินในท่อเพื่อป้องกันอะไรป้องกันหนูป้องกัน แมลงในการกัด เกิดการช็อตเกิดการเสียหายของสายนะครับ ก็ใช้เป็นท่อโลหะ จะเป็นท่อ PVC ก็ได้ในการฝังผนังหรือแรงต่างนะครับนี่ครับวิธีการคิดก็คือใช้ rate ในการคิดหรือจะเอาไปท่อนี่ก็ได้ 1.5 สาย 1.5 ก็ได้ 1.5 แต่ต้องเผื่อนะครับ เราสำหรับที่ผมใช้ 2.5 เพื่ออะไรวะเพราะว่าบริเวณนี้ผมต้องการเผื่อสำหรับอนาคตเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มจุดต่างๆของไฟ อยู่ไปเจ้าของบ้านบอกเอ้ยผมต้องการทำไฟระย้าไว้ตรงนี้ไว้เราก็ไม่ต้องไปจากการเปลี่ยนสายใช่ไหมครับ อนาคตมีตังค์มากขึ้น หรือคุณจะจนมากขึ้นจนขายบ้านไปเลยครับใช่ไหมฮะ <laughs> เราก็มีเราอยู่เราต้องพัฒนาขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีการที่จะ เผื่อไว้สำหรับอนาคต สำหรับอนาคตนะครับผมสายตัวนี้ก็อาจจะเป็นเพิ่ม หลอดไฟระย้าเอ่ยหลอดพัดลมที่มันเป็นไฟหมุนด้วย เราทำงานเราก็ต้องมีการเพิ่ม เรามีตังค์ขึ้นมาขึ้นแน่นอนเรามาทำงานเนี่ยครับเรามีตังค์มากขึ้นแน่นอนเพราะเราเผื่อไว้เราเผื่อไว้สำหรับอนาคตด้วยนะครับ บอกช่างนะครับว่า2ขอ2.5 หมดเลยนะครับ2คูณ2.5 หมดเลยสายกาวก็ 1.5 นะครับ สายกาวสาย G นะครับ ครับ โอเคนะครับสายในการเลือกสายนะครับนี่ก็เลือกท่อขนาดท่อเดินสายนะครับเดินสายต่างๆเนาะถ้าเป็นสายเครื่องปรับอากาศนี่ผมเครื่องปรับอากาศที่ผมบอกเมื่อกี้มันมีเครื่องปรับอากาศเท่าไหร่กี่แอมป์นะฮะ8แอมป์พอไหม สายเครื่องปรับอากาศนี่สายเครื่องปรับอากาศ8แอมป์เหลือเฟือมา21แอมป์เหลือเฟือครับ 2.5 เนาะ 2.5 สายพัดลมเครื่องปรับอากาศนี่ 1,800นี่ก็เลือก 2.5 นะครับ เผื่อไหมเผื่อก็ได้ครับเผื่อก็ได้เป็นสาย4 28แอมป์นี่เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่8เครื่องปรับอากาศเดี๋ยวผมลองคำนวณดูปุ๊บ1ตัว1ตัวก็ 8.8 แอมแปร์นะครับ 8.8 แอมแปร์ก็ 2.5 ได้นะครับผมได้21 แอมป์ครับผม หรือช่างบอกใช้สาย4ก็ดี <laughs> ก็เผื่อไว้เผื่ออนาคตต่อไปเราอาจจะใช้ แอร์ที่มี BTU ที่สูงขึ้นอาจจะเป็น 18,000 หรืออะไรต่างๆใหญ่ใหญ่ขึ้นนะฮะก็แต่ 2.5 ก็ได้ถึง3 3 21 แอมป์21 แอมป์แอร์ก็ประมาณ8แอมป์กว่านะครับโทรทัศน์ หลักๆเครื่องซักผ้าก็ 13 แอมป์นะ13 แอมป์13 แอมป์ยังรับได้ไหม 2.5 ปลั๊กทั่วไปก็ยังรับได้อยู่ครับ เครื่องซักผ้าเตารีดหม้อหุงข้าวอะไรต่างๆก็ยังสบายๆนะครับผม กับที่เลือก ท่อเลือกสายเราได้แล้ว ถ้าเรา ครั้งคลิปต่อไปจะเป็นแนวทางในการเดินท่อนะครับผมแนวทางการเดินท่อนี่เราได้เลือกขนาดแล้ว เราอยากให้คิดก่อนว่าเราจะใช้สายขนาดเท่าไหร่นะครับและใช้มิเตอร์เท่าไหร่นะเหมาะสำหรับ ปลั๊กเนี่ยใช้สายเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่า มันมีผลกับหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกสายเนี่ยเล็กเกินไปเนี่ย มันเกิดความร้อนเกิดความร้อนเบรกเกอร์ไม่ตัด หรือบางคนอาจจะใช้ยังใช้คัตเอาต์อยู่เลยไม่ตัดก็เกิดความร้อนในสาย เกิดความร้อนในรอยข้อต่อคืออาจจะช่างบางคนก็อาจจะไม่มีการพันที่แน่น หรือใช้ไวนัทที่ขันไม่แน่นอะไรต่างๆเกิดความร้อนเกิดความร้อนก็เกิดอัคคีภัยไฟฟ้าเกิดลัดวงจรได้เกิดความร้อนเกิดแดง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 เกิดการลุกไหม้เกิดไฟไหม้บ้านช่วงนี้นะครับรอยต่อต่างๆเดี๋ยวผมเอารอยต่อให้ดูเป็นในคลิปถัดไปนะครับว่าควรจะต่อลักษณะการต่อสายไฟควรจะต่อแบบไหนนะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คช่างอยู่ประจำนะครับเราดูเนี่ยขอตรวจรอก่อนปิดฝาบล็อกต่างๆเนี่ยเวลาช่างมาทำงานที่บ้านก็ขอตรวจก่อนนะครับว่าวิธีการ จำสายต่างๆเนี่ยจำแบบไหนเผื่อสายไว้แบบไหนแล้วใส่ ในบล็อกเนี่ยเรามีการใส่กันบาดสายไหมใส่ bushing ไหมใส่สายล็อก nut ไว้ไหมเราต้องใส่ให้เขาใส่ให้ครบนะครับเพื่อป้องกันการหลุดของท่อและสายเนี่ยจะไปบาดกับตัว บล็อกนะครับตัวบล็อกต่างๆนะครับผมเกิดการชำรุดเสียหายได้นะครับ เวนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าตัวนี้ สายนี่ครับบล็อกบริเวณนี้ฮะ บล็อกบริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะ crop ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สายเราบล็อก แล้วตัวนี้เป็นตัว เสียบเข้าไปฮะเสียบเข้าไปแล้วก็ขัน ใส่เข้าไป เดี๋ยวนะครับปึ๊บ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมว่าเอาสายตัวนี้เอา connector นะครับ connector เนี่ย ไปใส่ในบล็อกใส่ในบล็อกเสร็จปุ๊บต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเพื่อกันบาดนะครับผมโอเคนะครับผม สวัสดีครับ